โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะมากินผลคิสเนะนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyกับพี่ข้าวฟ่างนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blox fruits นะทุกคน วันนี้พี่จะมากินผลคิสเนะนะทุกคน กินคิสเนะเลย นี่นะทุกคนคิสเนะผลนี้พี่ได้มาจากคุณเวนะทุกคน กินเลยนะ หยิบขึ้นมา แล้วก็กินเลยทุกคน นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะกินแล้วนะ กินแล้วนะ ขบขบขมือบไปเลย อุ้ยคิสเนะ ทุกคนพี่มีหาง พี่มีหางดู คุณพี่มีคิสเนะแล้ว หืม อืม อุ๊ย นี่นะทุกคน การข่วนมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ปึ๊บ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  ปึ๊บ ประมาณนี้เลย ปั้นมีอะไรมานี่มีอะไรให้ช่วย เดี๋ยวนะ ขอไปเก็บไม้ก่อนทุกคน อืม อืม ก็แรงอยู่นะทุกคน ก็แรงสิปะว่า50นะทุกคน50ปึ๊บ หู พี่หาคิสเนะมาตั้งนานแล้วพี่ก็ได้คิสเนะมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้ได้ skill แล้ว skill แรกอย่างนี้นะทุกคน การจับลูกไฟ ปึ๊บ อุ้ยอู้ ลองใส่มอนดูทุกคน อุ้ยพี่มี3หางแล้ว อุ้ยการเดินพี่ <laughs> ทุกคนการเดิน ตึ้ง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  อุ้ยกระโดดอย่างนี้ แดดอะทุกคน เออแดดอย่างนี้ทุกคน อู้เอา ปึ๊บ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  ถ้าเราลองใส่มอนล่ะทุกคน โอ้ยอย่างนี้ทุกคน skill ที่สองปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย โอ้โห เหมือนอันนี้เลยทุกคน อะไรนะ ตัวอะไรไม่รู้ตัวฟ้าๆทุกคน นี่ทุกคน ปึ๊บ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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ ติดไฟใช่ไหมล่ะติด burn เหรอติด burn ใช่ไหม นี่นะทุกคน โอ้โหได้อยู่นะ เดี๋ยวทุกคน skill แรกมัน damage เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดูก่อน skill แรก อู้ damage 1886แต่ว่าพี่ยังไม่ up ตันนะทุกคน เลยนี่อันนี้ ใช้ผลนี้แล้วอย่าเปลี่ยนได้มุ้ย มันหายาก เค หลอดตรงนี้พี่มันเป็นสี rainbow ทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ถึงแม้ว่าพี่จะไม่มีคิสเนะแล้วแต่พี่มีผลอื่นที่ไม่ใช่คิสเนะทุกคน พี่หาคิสเนะใหม่ได้ <laughs> พี่ไม่ถ้างั้นพี่ก็ไม่จำเป็นต้องเสียดายหรอกนะทุกคนเพราะว่าพี่หาใหม่ได้ หาใหม่ได้ ติด burn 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 คิสเนะคิสเนะคิสเนะนะคิสเนะทุกคน พี่ก็ไม่อยากเบื่อ <laughs> ใครอะ87แล้วทุกคน91แล้วทุกคน พี่ใช่คนในคลิปไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ่งเร็วด้วยนะทุกคนมันดูเหมือนวิ่งเร็วไหมใช่ไหม ทุกคนพี่มีสี่หาง <laughs> พี่มีสี่หางทุกคน อยากออกช่องครับเย่เจอคนดัง เมื่อกี้ยังบอกว่าใช่คนดังหรือเปล่า เฮ้ย มันมีสีชมพูด้วย อยู่นี่อยู่นี่98แล้วทุกคน99อู้ อู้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 โอ้100ทุกคน skill ที่100ปึ๊บโอ้โห skill สวยเนี่ยทุกคน อิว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  วิทุกคนมันดูตะมุตะมิมากเลย อุ้ย14 10วา14ก็ใช้คิสเนียเหรอ ผมเปลี่ยนผลแล้วโอ้พี่ก็เปลี่ยนผลแล้ว ถาวรไหมครับ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ skill แรกเป็นอย่างนี้ปึ๊บติด burn นะทุกคนติด burn ติด burn ไม่รู้ว่า burn หรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้แหละทุกคน skill ที่สอง อู้ skill ที่สามท่าไม้ตาย ยังไม่ท่าไม้ตายได้ทุกคน โอเคทุกคน พี่ก็ขอไปฟาร์มาสก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนพี่ก็ขอไปฟาร์มาสก่อนนะคะ เดี๋ยว ถ้าพี่ฟาร์มาสเสร็จ เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่นะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ พี่ก็ใกล้จะฟาร์มาสเสร็จแล้วนะทุกคนใกล้จะ300มาสแล้วทุกคนหูคนนี้ลากมาให้คุณเวทุกคน โอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็น ปึ๊บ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  โอ้92แล้วทุกคน ปึ๊บ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงนะทุกคน สงสัยเสียงเบาเกิน แต่ก็ไม่ได้ยินจริงทุกคน ปึ๊บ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  ได้ยินอยู่ทุกคนได้ยินอยู่ แต่ได้ยินไม่ได้มากนะ94แล้วทุกคน เอาคนนั้นตุยไปแล้ว คน ที่เป็น คนที่ชื่ออะไรไม่รู้ทุกคนจำไม่ได้แต่ก็ตาย ก็โดนมอนตีตายนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้โหมอนเพียบเลยทุกคน95แล้ว ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่เปิดเสียงดังพี่ก็เลยลดลงนะทุกคน96แล้วทุกคน97แล้ว เอ้า กลายเป็นหมาป่าที่เดียวดายอะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน แต่ร้อนเพลงนี้ กลายเป็นหมาป่าที่เดียวดาย เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว ปึ๊บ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 อุ้ยแหลกมากเลย98แล้วทุกคน99แล้วทุกคน ปึ๊บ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  คุณเวช่วยตีนะทุกคน แล้วก็น่าจะเป็นคุณคิสเนะด้วย คุณ Y14 ทุกคน ปึ๊บ ตัวนี้แล้วกัน นิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว โอ้ทุกคนพี่ปลดล็อก skill ที่3แล้ว โอ้ ปึ๊บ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 โอ้ ทุกคนพี่ปลดล็อก skill ที่3แล้ว เดี๋ยวพี่จะ แต่ว่าพี่ไม่ได้ให้รีวิว ที่นี่นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะรีวิว skill นะ ข่วนปกตินะทุกคนข่วนปกติ โอเคทุกคนตอนที่ทุกคนเพิ่งเริ่มกินอ่ะ ทุกคนก็จะมีแค่หางเดียวนะนี่เดี๋ยวพี่จะรีตัว กลายเป็นน้องหมาหน่อยตกตายไปแล้ว เนี่ยทุกคนตอนที่ทุกคนเพิ่งเริ่มกินมันก็จะมีหางเดียวนะทุกคน วิธีที่จะทำได้ ให้มี2-3หางนะทุกคน มันก็จะมี2หางแล้วก็3หางนะทุกคน ก็คือให้ทุกคนไปตีมอนนะทุกคน หางทุกคนเกรดตรงนี้ทุกคนอ่ะ มันก็จะขึ้นนะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเกรดตรงนี้มันจะขึ้นนะทุกคน ปึ๊บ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  นี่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  เป็นการฟาร์มที่รีวิวไปพร้อม เลยเนี่ย ทุกคนตอนนี้พี่ก็ขีด2แล้ว ขีด3ทุกคน แล้วมันก็ต้อง แล้วขีด3แล้วแต่ว่ามันยังไม่เต็มนะทุกคน ก็คือให้มันเป็นหลอดสีเรนโบว์นะทุกคน ทุกคนต้อง มี3หางแล้วก็ หลอดเป็นสีเรนโบว์นะทุกคน ทุกคนถึงจะแปลงร่างได้นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว ตีนะ มาดูกันว่าข่วนกี่ทีนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะทุกคน มาดูกันว่าข่วนได้กี่ทีนะ1 2 3 4 5อุ้ย5ครั้งนะทุกคน มาโอเค5ครั้ง มาดู skill แรกนะทุกคน skill แรกเป็นการ ชาร์จ ปึ๊บ โอ้ย โอ้โห แรงอยู่นะทุกคน อุ้ย2078ทุกคน แรงอยู่ แรงอยู่ เอามาทุกคน หยิบลูกไฟกระจ้า โอ้ เป็นการใส่ไปตรงมอน มันก็จะติด burn แล้วลูกไฟก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคน และถ้าเราโยนไปลงพื้น โยนไปตรงพื้น มันจะเป็นการติด burn ตรงพื้นนะทุกคน มา skill ที่2เป็นการ ปล่อยหนามออกไปนะทุกคน หนามสีฟ้าออกไป โจมตีมอนนะ หายไปไหนละอ๋อ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งนะทุกคน เป็นการ ปึ๊บ ปล่อยลูกหนามไปตีมอนนะทุกคน โจมตีมอน โอเค skill ที่3นะทุกคน เป็นก้อนงอง อุ้ย โอ้โห เหมือน ท่าไม่ตายเลยอะทุกคน เหมือนท่าไม่ตายเลย นี่นะทุกคน มันจะเป็นท่าแบบนี้ มันจะมีบอลลูกไฟอยู่ตรงปากนะทุกคน แล้วเราก็ใส่ไปยังทิศทาง อู้ ถือว่าเป็นไฟนะทุกคน ไฟสีฟ้า ไฟแรงสูงนะ โอเคทุกคน skill นี้นะทุกคน skill นี้เป็นการพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ไปฟันมอนนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งนะทุกคน ลืมบอก รีวิวตั้งนาน นี่นะทุกคน skill แรก skill Z ใช้ mastery 1นะทุกคน ปึ๊บ นี่เป็นการโยนลูกไฟไปหามอนนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใหม่นะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูใหม่ นี่นะ การง้างลูกไฟขึ้นไปบนหัวแล้วก็ใส่ศัตรูอย่างนี้นะทุกคน และถ้าทุกคนใส่ skill ลงพื้น มันจะเป็นการ ปล่อยไฟลงไปบนพื้นปึ๊บอย่างนี้เลย โอเคทุกคน skill ที่2 skill X ใช้ mastery 50แล้วทุกคน skill ก็จะเป็นการ ง้างอย่างนี้นะทุกคน เอ้ย เป็นการตั้งท่า ปล่อย ลูกน้ำออกไป แล้วก็โจมตีศัตรูนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกครั้งนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใหม่ นี่นะนี่นะ ปึ๊บ นี่ โอ้โห พุ่งไปทางนั้นเลยอะทุกคน โอเคนะทุกคน skill ที่3 skill C ใช้100 mastery นะทุกคน ปึ๊บ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกทีนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกที ก็คือเป็นการ โอ้โห มีลูกไฟอยู่ตรงปากนะทุกคน มีลูกไฟอยู่ตรงปาก ก็ สามารถหมุนทิศทางได้อย่างนี้เลย ชาร์จได้ด้วยนะทุกคน แล้วเราก็ เรียกทิศทางไปยังศัตรู โอ้โห ทุกคน โอ้โห damage แรงมากเลยอะ 3,500 ทุกคน เป็นการปล่อย ลูกไฟไปข้างหน้าแล้วมันก็จะติดไฟนะทุกคน มันก็จะติดไฟ แล้วก็เลือด damage ลดด้วยนะทุกคน ปึ๊บ นี่ไง โอ้โห โคตรเท่เลยทุกคน โอเคนะทุกคน ต่อไป skill 4 skill F ใช้200มานะทุกคน เป็นการ ใช้ skill แล้วข่วนไปข้างหน้า ข่วนไปข้างหน้า แล้วก็ฟันศัตรูรัวๆนะทุกคน นี่นะ ข่วนไปข้างหน้าแล้วก็ฟันศัตรูรัว เดี๋ยวจะมาดูท่าชาร์จนะทุกคน ไม่รู้ว่าท่าชาร์จมีหรือเปล่า โอ๊ย นี่นะทุกคนท่าชาร์จ แล้วก็ พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ข่วนศัตรูนะทุกคน ปึ๊บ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 โอ้โห โคตรได้เลย โอ้ยติดติดติด โอเคนะทุกคน แล้วเรามาดู skill สุดท้าย skill ที่อลังการนะทุกคน คือการแปลงร่างเป็นคิสเนะนะทุกคน skill 5 skill V ใช้300ม้านะทุกคน ย่า ทุกคนนี่ไง พี่กลายเป็นคิสเนะแล้วทุกคน นี่นะทุกคน กลายเป็นคิสเนะ คิสเนะ1 2 3 4 5 5หางนะทุกคน เพื่อนเราก็มี5หางนะ ขี่กันได้ไหมคิสเนะขี่คิสเนะ <laughs> ไม่ได้อะ นี่ไงทุกคนมันจะเป็นการโอ้โห The Flash เลยทุกคน The Flash The Flash The Flash โอ้ โอ้ โอ้ตามมาให้ฉันสิ โอ้โหวิ่งเร็วสูงทุกคน โอ้โห โอ้โหวิ่งเร็วมาก วู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดู เรา ถ้าแปลงร่างเป็นคิสเนะเพื่อนของเราสามารถมานั่งขี่ได้ด้วยนะทุกคน นี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะ สวมบทบาทนี่นะทุกคนเจอคิสเนะอย่างเงี้ยนี่เจอคิสเนะอย่างงี้ทุกคนสามารถกดขี่ได้นะเราต้องเป็นพันธมิตรกันก่อน นี่สามารถกดขี่อย่างนี้ได้เลยโอ้โหรู้สึกคนโอ้ คนนี้ชื่อ Y14 คิสเนะขี่คิสเนะไงทุกคน ส่งคาเฟ่โอเคโอ้โหมีการมาส่งอย่างนี้ด้วย <laughs> รู้ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวจะมาดู skill กระโดด ปึ๊บปึ๊บอู้กระโดดอย่างนี้นะทุกคน dash ล่ะ อู้ dash อย่างนี้นะทุกคน มันก็เหมือนตอนเป็นร่างปกติไหมทุกคน ร่างปกติมันก็กระโดดอย่างนี้ แล้วก็ dash อย่างเงี้ยคน เฮ้ยทุกคนมีคนมาท้าพี่วิ่งแข่ง มา อู้ทุกคน บอกแล้วทุกคนมันต้องไปทำให้มันเป็นสีเรนโบว์ก่อนมันถึงจะแปลงร่างได้นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวมากดแปลงร่างนะ ปึ๊บแปลงร่างแล้ว skill เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน โอ้โห สูงเกิน ปึ๊บ เอาเขาขึ้นมานั่งขี่พี่เฉยเลย นี่นะทุกคน skill แรกคือการเดี๋ยวนะ เนี่ยทุกคนโอ้ skill แรกเป็นการโอ้ทุกคนมีลูกไฟมาอยู่รอบๆตัวพี่นะทุกคนแล้วก็ใส่ skill ไปปึ๊บ โอ้โห อลังการอยู่นะทุกคนคือแบบ คือไม่รู้จะพูดยังไงทุกคนมันพูดไม่ออกก็คือเป็นมันเวลาเราช้าเนี่ยทุกคนมันจะมีลูกไฟอยู่รอบๆตัวเราแล้วเราก็ยิงลูกไฟไปปึ๊บเอ้ยเรากระโดดเรา dash ไปหาเราพุ่งมุ่ง เราพุ่งไปใส่ศัตรูแล้วก็ใส่กาใส่ ท่าไม้ตายนะทุกคนนี่จะให้ดูใหม่ ชาร์จแล้วก็ปึ๊บใส่ท่าไม้ตาย นี่เลยนะทุกคน skill ที่สองอุ๊ยก็ลูกไฟเหมือนเดิมอู้หู โอ้โห อลังการมากเลยทุกคนอลังการเกิน โอ้อลังการสุดๆ นี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูใหม่นะ ก็คือเป็นการ ก็มีลูกไฟอยู่รอบๆตัวเราเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็เป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็เอาศัตรูพุ่งกระโดดขึ้นไปนะ แล้วก็ มีหางของเราทุกคน นี่นะ ปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็มีหางคิสเนะออกมาทุกคน โอเค skill ที่3มาทุกคน เป็นการอู้หางขึ้นปึ๊บโอ้โห เป็นการปล่อยลูกไฟเหมือนเดิมนะทุกคน มาดู skill ที่4นะปึ๊บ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 ปราบโอ้โห ติด burn ด้วยนะ ติด burn ด้วยทุกคน แล้วก็หมดแล้วนะทุกคน skill ก็หมดแล้ว อันนี้ก็คือข่วนปกตินะ มันก็ข่วนปกติเลย หมดแล้วนะทุกคน skill ก็หมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมเอ้ยมาอยู่ใกล้ๆหน่อยสิมาอยู่ใกล้ๆหน่อยเราเป็นคิสเนะเหมือนกันนะมาอยู่ใกล้ๆกันเลยสิ มาอยู่ใกล้ๆกันหน่อย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอ้ยมาอยู่ใกล้ๆดีกว่า ยืนด้วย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  สำหรับวันนี้ก็มี อ่ะเขาพิมพ์อยู่ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ โอ้โห สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนอันนี้ภาคต่อนะทุกคนคือพี่ลืมบอกว่าผลคิสเนสสามารถเดินบนน้ำได้นะทุกคน นี่ เดินบนน้ำได้เลยทุกคนอุ้ยเจอโขดหินด้วย อย่างนี้มันต้องลองละลองดูทุกคน โอ้โหวิ่งอย่างนี้ดีสุดๆเลยทุกคน พี่ว่าปิ้งปกติเร็วกว่า กระโดดด้วยทุกคนกระโดด ก็ต้องลองวิ่งไปดูเลยทุกคนว่า สำรวจนะทุกคนสำรวจมันมีอะไรบ้าง ปึ๊บ ปึ๊บ ดัง ดังดัง ทุกคนเดี๋ยวพี่วิ่งไปดูก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ เหมือนไม่เจอเลยนะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่ได้เอาเรือไปไงเอาแต่ตัวมาเนี่ย ตุ๊ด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 โอ้โหหางปุกปุยของเขา มันช่างดูดีสุดๆ เหมือนว่าพี่จะแปลงร่างเป็นคิซุเนะ ไม่เจอตัวอะไรเลยทุกคนแค่มาสำรวจเฉยๆ โอเคทุกคน สามารถเดินบนน้ำได้แต่ไม่สามารถยืนบนน้ำได้นะทุกคนยืนบนน้ำแล้วมันก็จะ เลื่อนรถอย่างนี้เลยทุกคน โอ้โหเกือบตุยนะ สามารถเดินบนน้ำได้นะทุกคน นี่ไงเดินบนน้ำแล้วก็วิ่งบนน้ำได้นะทุกคนแล้วก็สามารถแดดกระโดดยังไงอะไรได้หมดเลยทุกคนแต่ไม่สามารถยืนบนน้ำได้ นี่ยืนอย่างนี้ได้ <laughs> โอเคทุกคนก็จบ นะทุกคน โอเคมีแค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย